ฮ่าฮ่า กราบสวัสดีครับผมท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ เดอะ เบส นะครับวันนี้ก็อยู่กันในเกม Call of Duty Mobile นะครับในซีซั่นใหม่แล้วฮะทุกคนโอ้โหเป็นไงฮะตบมือดิครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมจะมาทำคลิปที่อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นการทดสอบการเปิด Battle Royale เอ้ย Battle Pass นะครับหรือว่าจะเป็นการเปิดกุญแจไขไอเทมนะครับซึ่งเป็นกิจกรรมด้วยวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเปิดให้ทุกคนดูเลยนะครับแล้วอีกอย่างนะครับตอนนี้เนี่ยปืนของผมนะครับก็คือปืน MK2 นะครับซึ่งเป็นปืนที่อยู่สาย Assault Rifle นะครับแล้วผมเนี่ยได้ทำการฝึกมาจนช่ำชองติดมือพอสมควรแล้วนะครับทั้งแบบการแต่งปืนนะครับรวมถึงการเล่นด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นโชว์ทุกคนนะครับแต่ว่าเรื่องของของแต่งเนี่ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอแก้ไขแล้วก็ทำการฝึกฝนให้มากกว่านี้ก่อนนะครับแล้วให้ทุกคนดูว่าปืนนี้เนี่ยต้องแต่งยังไงแล้วก็วิธีการเล่นเนี่ยต้องเล่นยังไงบ้างนะครับก่อนอื่นนะครับทุกคนเอาเป็นว่าผมจะให้ทุกคนดูแบบนี้ไปก่อนละกันนะครับทุกคนสังเกตเห็นไหมครับว่าแต่ละของแต่งของผมเนี่ยมันจะมีเขียนว่าปากกระบอกปืนแล้วข้างล่างเนี่ยจะเขียนเป็น อาร์ ที ซี ทุกคนเห็นไหมครับนี่แหละจะเป็นชื่อของแต่งนะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยทุกคนไปแต่งตามแบบนี้ก่อนเลยละกันนะครับเดี๋ยวถ้ามี skin Legendary ของมันมานะครับผมคิดว่าไม่ช้าก็เร็วนะครับต้องมาแน่ๆผมก็จะมาทำการบอกอย่างละเอียดนะครับว่าทำไมต้องแต่งแบบนี้ว่าทำไมต้องเล่นแบบนี้นะครับเอาเป็นว่าทุกคนวันนี้แต่งตามแล้วก็ลองไปเล่นกันดูได้นะครับและที่สำคัญนะครับวันนี้เนี่ยผมจะไปเล่น MK2 นะครับให้ทุกคนดูใน rank แน่นอนนะครับซึ่งผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าคลิปที่ผมถ่ายตอนนี้ที่ผมพูดตอนนี้นะครับซึ่งมันเป็นวันนี้เลยนะครับในเวลาประมาณสี่โมงเย็นนี้เลยนะครับผมแล้วก็คลิปที่ผมอัดนะครับที่ผมเล่น MK2 นะครับเป็นคลิปจากเมื่อวานนะครับตอนดึกๆเลยแหละผมก็ได้ทำการปั่น rank มาจนเข้ามือแล้วผมก็เล่นให้ทุกคนดูนะครับอย่างเดือดเลยผมบอกให้แต่ว่าผมไม่ได้มาเปิดคลิปไงเมื่อวานผมเล่นเล่นไปเล่นไปแล้วมันเข้ามือผมก็เลยอัดเลยนะ <laughs> ก็ลองดูท้ายคลิปนี้แล้วกันนะครับสำหรับในตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับว่า Battle Pass แล้วก็กิจกรรมกุญแจไอเทมเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับตอนนี้ผมก็เติม ซี พี มาเป็น หกหมื่น เอ้ยไม่ใช่ สองหมื่นหกพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ซี พี เลยนะครับเพื่อที่จะต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสนะครับก็จะเติมอะไรที่มันเข้ามาก็จะเติมให้ทุกคนดูอย่างรวดเร็วเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะทุกคนคลิปนี้นะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะแล้วผมเนี่ยจะมาทำการเล่นให้ทุกคนดูแล้วก็อัปเดตให้ทุกคนดูเรื่อยๆนะครับก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยทุกคนถ้าอยากดูเร็วๆแล้วก็อยากให้ผมเนี่ยทำคลิปทุกวันนะครับก็ คอมเมนต์กดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมผมจะได้แบบมีกำลังใจในการทำให้ทุกคนนะครับโอเคก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าใน Battle Pass เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับเอาเป็นว่าผมจะพูดที่มันสำคัญแล้วก็ดูเป็นที่ ทุกคนต้องอยากได้แล้วกันนะครับแล้วคุ้มหรือว่าไม่คุ้มนะฮะก่อนอื่นนะครับผมคือการเติมเนี่ยมันจะมี สอง อย่างนะครับทุกคนอาจจะเห็นกันแล้วนะครับมีแบบธรรมดานะครับแต่ว่ามันจะเป็นแบบสายเติมนะเขาเรียกว่าพรีเมียมนั่นแหละเรียกอย่างก็เป็น วี ไอ พี อะไรประมาณนี้จะได้เป็นของแต่งที่มันไม่มีคำว่าฟรีนะครับซึ่งถ้าใครไม่ได้เติมเนี่ยก็จะได้เป็นของแต่งเนี่ยเลเวลหนึ่งก็จะได้เป็นแบบนี้อะไรแบบนี้นะครับมันจะมีแบบขึ้นมาคำว่าฟรีสีเขียวข้างล่างนะครับสำหรับสายฟรีก็จะได้แบบนี้ไปเด้อก็สำหรับที่ผมอยากได้นะครับก็ค่อนข้างมีเยอะมากผมต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า Battle Pass เนี่ยเป็นอะไรที่คุ้มมาตั้งแต่ซีซั่นไหนซีซั่นไหนเลยนะครับ <laughs> โอ้ผมไม่อยากจะพูดเลย คืออย่างแรกนะครับแค่ตัวละครแรกเนี่ย Ghost นะครับใครที่ชอบตัว Ghost อยากสะสมเนี่ยก็ผมพูดได้เลยว่าต้องอยากได้แน่นอนนะครับแล้วอยู่ใน Battle Pass ด้วย แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นปืนครับผม Man O' War นะฮะก็เป็น skin ที่สวยเหมือนกันเลยนะสวยมากเลย และที่สำคัญครับทุกคนเห็นไหม โอ้โห class Legendary อยู่ในเลเวลหนึ่งของ Battle Pass โดมาได้ไงวะเนี่ย โอ้มี charm อะไรด้วยนะครับ เยอะแยะมากมายเลย แต่เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนไปดูของที่ผมแบบคิดว่ามัน rare แล้วก็ทุกคนควรที่จะเก็บสะสมไว้ดีกว่านะครับ โดยอย่างแรกก็เป็นอ่าเลเวลหนึ่งนะครับ ก็ได้มาเยอะแล้วนะครับ แต่ว่าอย่างที่สองเนี่ยจะเป็นเลเวลสิบสองนะครับ ก็จะได้ตัวละครตัวใหม่มาครับทุกคนแหม่สุดยอด และอย่างต่อไปก็จะเป็นเลเวลสิบสี่นะครับ ก็จะได้เป็น อี เอ็ม พี นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะเป็นคลาสนะครับ อยู่ใน Battle Royale นะครับ ก็ลองไปใช้กันดูได้ เดี๋ยวผมต้องมารีวิวให้คนแน่นอนครับ ต่อไปก็จะเป็นเลเวลสามสิบ เลยนะครับ ก็ได้เป็นตัวละคร golem นะครับ เป็นเออไม่ใช่ตัวละคร เป็นตัวละครนะครับ golem นะครับ แต่ว่าจะเป็น skin ตัวนี้นะครับ เป็นแบบหมาป่า เป็น hood หมาป่าอะไรแบบเนี้ย เอ้ยไม่ใช่ดีกว่าหมีดีกว่า <laughs> ก็เป็น hood หมีขาวนะครับ อยู่ในแบบหิมะ โอ้สุดยอดเอาแล้วผมลืมบอกไปนะครับเลเวลยี่สิบเอ็ดนะครับ ก็จะได้ปืน MK2 มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้เติมหรือว่าสายฟรีอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะได้ปืนนี้เช่นกันนะครับทุกคนก็ใครที่ไม่อยากจะเติมเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็สามารถรับปืน MK2 ได้เหมือนกันครับ ต่อไปก็เลเวลห้าสิบ เลยละกัน ก็จะได้เป็นตัวละครตัวนี้มานะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าประวัติตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นแบบไหนนะครับ เอาเป็นว่าเลเวลห้าสิบเดี๋ยวผมต้องใส่มาให้ทุกคนดูแน่นอนครับ แล้วก็ได้เป็น skin ของ MK2 ด้วยนะครับ ซึ่งทุกคนถ้าทุกคนสังเกตดีๆนะครับ มันจะมีลวดลายที่ขยับได้ด้วยนะครับ และที่สำคัญปืนเนี่ยเป็นสีที่ผมชอบด้วย ผมชอบสีแดงด้วย เอาไปไง สุดจัด ยังไงผมต้องมารีวิวให้ทุกคนแน่นอนนะฮะ แล้วก็จะได้เป็นกรอบรูปด้วยนะครับ รวมถึงจะได้เป็นโปรไฟล์ของ skin ตัวละคร golem ด้วยนะครับ ก็ผมบอกได้เลยว่าที่ผมพูดมาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ผมอยากได้แล้วกันนะครับ แต่จริงๆแล้วมันมีเยอะมากที่แบบให้ทุกคนเก็บมาด้วยนะครับ เยอะจริงๆเนี่ยทุกคนก็เอาเป็นว่าเป็นทางเลือกหนึ่งเลยกันสำหรับใครที่อยากจะตัดสินใจเติม Battle Pass ในซีซั่นนี้นะครับ บอกได้เลยว่าคุ้มครับ ต่อไปนะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นกิจกรรมนะครับ ซึ่งกิจกรรมทุกคนเห็นไหมมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วมันจะมีกุญแจไขไอเทมนั่นเอง อันนี้เนี่ยจะเป็นกิจกรรมข้างในนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าตัวละครผู้หญิงตัวนี้เลยนะครับ คือผมอยากได้เหมือนกัน แต่ว่าผมรอมาเปิดให้ทุกคนดูในวันนี้ไง ใจจริงแบบใจนี่อยากจะเปิดตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว เอาเป็นว่ามาเปิดวันนี้เลยละกันนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันต้องเป็นแบบไหน เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยเปิดให้ทุกคนดูเลยละกันว่ากิจกรรมนี้เนี่ยมันเล่นยังไงนะครับ แต่ที่สำคัญเนี่ยมันจะมี เปลี่ยน refresh แถบขวาด้วยนะครับจริงๆแล้วผมก็อยากเปลี่ยนเหมือนกันนะเอาเป็นว่าเปลี่ยนไปเลยละกันโอเคได้อะไรวะนะอ๋อไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนต่อเอออันนี้น่าสนว่ะ เจ สามห้าแปด แล้วก็ได้เป็น คิว คิว ไนน์ ด้วยโอเคเอาแบบนี้เลยละกันไปครับทุกคนวันนี้เนี่ยผมก็จะเปิดแบบทีละหกช่องเลยละกันแต่ว่าอันนี้จะเป็นการเกิดไปเป็นการเปิดเพียงครั้งแรกนะครับที่หกช่องเนี่ยจะยี่สิบ ซี พี นะครับแต่จริงๆแล้วมันจะเป็นหกสิบนะไปครับแน่นอนเปิดไปเลยเฮ้ยเดี๋ยวนะอันแรกก็ได้เป็นกุญแจเลยเหรออ๋อผมเข้าใจแล้วโอเคครับคือถ้าได้กุญแจใช่ไหมทุกคนคือว่ามันจะสุ่มแถบซ้ายนะครับแล้วเราอาจจะได้ตัวละครนั่นเองนะครับทุกคนก็เปิดไปเรื่อยๆเลยเอายังไงผมก็ต้องเอาแบบตัวละครให้ได้ครับคือผมงงว่าหกช่องเนี่ยอ๋อมันจะได้ของไม่ซ้ำครับโอเคเปิดไปเรื่อยๆเลยแล้วกันครับทุกคนผมอยากได้ตัวละครด้วยยังไงผมขอได้ตัวละครแล้วกันแต่ว่าเสียเยอะเหมือนกันนะไม่ได้เสียน้อยๆนะเว้ยโอเคเฮ้ยได้เป็น อาร์ พี ดี ครับซึ่งอัน skin แบบนี้นะครับเป็น skin กิจกรรมนะครับค่อนข้างที่จะหายากนะผมบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับแล้วที่สำคัญมันเป็นลวดลายแบบหิมะตกมาด้วยนะมันไม่ใช่แบบเอฟเฟกต์นะครับแต่ว่าเป็นลวดลายนะครับโอเคได้กระเป๋าตัวละครได้ไหมอ่ะขอร้องละเสียเยอะเหมือนกันนะ ตัวละครเอ้ยจะ โอ้โหได้เป็นปืนว่ะ เค เอ็น สี่สิบสี่ ครับแต่ skin มันก็สวยหมดเลยนะเอาเป็นว่าผมเอาหมดอะครับผมไม่สนใจเลยเปิดไปหมดครับทีละหกช่องไปเลยจิ๊บโอ้โหได้อะไรเนี่ยล่มครับ <laughs> ผมต้องเหมาเหรอวะเนี่ยโอ้ยแต่มันเริ่มเสียเยอะแล้วนะไปตัวละครเถอะ ไอ้โอ้โห โอเคผมได้ตัวละครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน เป็นไงแล้วถ้าเป็นกิจกรรมข้างในแบบนี้นะครับเราก็ต้องมารับของในกล่องข้อความแบบนี้นะครับซึ่งแบบเต็มเลยนะฮะโอเคกดรับให้หมดเลย นี่ครับเป็นไม้เบสบอลนะครับแล้วก็อะไรเอ่ยหูเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจ สามห้าแปด กระบอกนี้โคตร work เฮ้ยสวยมากครับทุกคนเป็นลวดลายกาแล็กซี่ไปเนี่ยไม่แน่ใจ อ่านี่เลยครับอ๋อมีลวดลายกระพริบด้วย นี่แหละครับผมบอกเลยว่าความ rare ของปืนเอฟเฟกต์กิจกรรมเนี่ยมันเป็นอะไรที่ rare มากๆนะครับไปต่อครับ โอ้ทุกคนผมยอมรับตรงๆว่าผมเป็นคนที่ชอบ skin ที่มีลวดลายแบบนี้มากมันโคตร match กันเลยอะสีอะไปต่อครับ แวบ อ่าอันนี้ก็เป็นลวดลายของกิจกรรมเช่นกันนะครับมีโบผูกด้วยเป็นไง <laughs> อันนี้เป็น เค เอ็น สี่สิบสี่ นะครับต่อไป อ้าวตัวละครตัวนี้ผมน่าจะใช้บ่อยใน rank บี อาร์ แน่นอนนะครับเพราะว่าผมเป็นคนชอบแบบอะไรที่เป็นหน้ากากแบบนี้แหละเออชอบหมดอะตอนนี้ อ่ะมีแล้วไม่ใช่เหรอ มีแล้วโอเคตอนนี้ก็รับของมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปลุยใน rank multiplayer ในการเล่น MK2 เลยละกันนะครับซึ่งเป็นคลิปที่ผมถ่ายตั้งแต่เมื่อวานตอนกลางดึกนะครับก็ไปรับชมกันเลยดีกว่าครับทุกคน ให้เพื่อนพอดีอยากเติมเกมเปย์สาวอ่ะมีร้านดีๆแนะนำไหมอ่ะนี่ไงล่ะ Over Top Up ร้านเติมเกมชั้นนำสะดวกรวดเร็วปลอดภัยเพียงแค่สามขั้นตอนง่ายๆ หนึ่ง เลือกแพ็ค สอง โอนเงิน สาม ส่ง ไอ ดี ให้ทางร้านเติม เฮ้ยทำไมมันง่ายจังเลยอ่ะใช่ไหมล่ะเพียงเท่านี้ก็รอ ซี พี เด้งเข้าตัวได้เลยหากใครสนใจคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ โอ้ยหนาวจัด โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ เดอะ เบส นะครับไม่รู้ว่าผมเปิดคลิปไปหรือยัง <laughs> อันนี้ผมจะเป็นคลิปที่ผมอัดตอนอ่าวันที่ ยี่สิบสอง นะครับเพราะว่าวันนี้ผมไม่ได้ลงคลิปก็มาเคร่งแรงครับแล้วก็มาเล่น MK2 ให้ทุกคนดูครับวันนี้ไปครับ เดี๋ยวยังไงของแต่งผมไม่รู้ว่าผมพูดไปหรือเปล่าผมจะพูดแล้วกันโอเค มาเลยครับ มาเลยครับ คือผมต้องบอกไว้เลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ย MK2 เป็นปืนใหม่ใช่ไหมผมคิดว่าปืนใหม่เนี่ยตอนเข้ามาแรกๆเนี่ยมันจะแบบกึ่งๆดีกึ่งๆไม่ดีแต่ตอนนี้ผมใช้เนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นปืนที่ค่อนข้างที่จะ แรงมากครับ เป็นไงหัวแตก เฮ้ยแต่มันเป็นปืนที่แรงมากจริงๆนะครับอันนี้ผมไม่ได้ล้อเล่นนะทุกคนแต่ว่าเรื่องของของแต่งก็เป็นอะไรที่สำคัญมากสำหรับปืนนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นให้ทุกคนดูแบบอิ่มใจกันเลยดีกว่าแบบสองตาติดเลย ผมคิดว่าแรงตอนนี้โคตรตึงครับ ยังไม่มีใครแบบขึ้น master ได้เยอะเลยอะตอนนี้อันดับผมอยู่ประมาณที่หนึ่งร้อยกว่านะครับ ไปครับ เออมาดิ แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือที่ผมไต่นะครับค่อนข้างที่จะ ซูมช้านิดนึงนะครับไม่ถือว่าซูมเร็วเกินไปนะแต่ว่าเรื่องของระยะ damage แล้วก็เออ มึงคมเกินไปปะเนี่ยยิ่งดึกเลยเนี่ยอยากนอน โอ้ my gosh โอเค นี่จะเป็น domination เนี่ยลืมบอกไป โอเคมา ไปครับ สุ่มยิงไป อยู่ไหนวะ เอามาโดนแฟลชแล้วมันหนีไป อย่าห้าวจัดอย่าห้าวจัด โหตอนนี้คือแบบโคตรโคตรเวิร์งอะ บอกเลยว่าโคตรเวิร์งอะครับ มาดิ ความแรงนี่บอกเลยว่ากระจายครับคือเรื่องระยะ damage ของมันเนี่ยเป็นปืนที่ระยะ damage อยู่ในระดับแบบกลางค่อนข้างไกลนิดนึงนะแต่ว่าถ้าสู้กับไกลกับพวกแบบเอเลมสิบหรือว่าชอปเปอร์เนี่ยก็ค่อนข้างสู้ยากนิดนึงนะแต่ว่า ผมแต่งมาแล้วเนี่ยก็มาดิครับไม่ได้กลัวอะไรเลย โอ้โหแต่ snipe ไม่ไหวว่ะ <laughs> แต่ snipe ที่สู้ไม่ได้ครับทุกคนมาเดี๋ยวผมขอจริงจังก่อน คือมือเริ่มเย็นครับตอนนี้อากาศ ไม่อยากจะบอกเลยว่ากี่องศาตอนนี้อากาศของผมสิบหกองศาครับทุกคน โคตรหนาว อากาศข้างนอกนะสิบหกองศาแต่ในห้องผมอาจจะมีความอุ่นนิดนึง แล้วไงอะครับเลือดมันร้อนอะวัยรุ่นเลือดมันร้อนอะวัยรุ่นมาเด้ มาเด้เลือดมันร้อนอะวัยรุ่น ฮะ อะไรไม่ดูตามาตาเรียตาเรียครับตาเรียหรือตาเรียงตาม มาดิฮะ ความแรงไม่เข้าใครออกใครนะจังหวะนี้เลือดผมร้อนละเลือดผมร้อนละขอหน่อยละกันไม่ไหวละ ขอหน่อยละกัน เฮ้ยเดี๋ยวออมาอยู่ข้างบน เอาดิ เอาดิ ที่ไหนวะ เอาดิแตกสองไปดิ เอาดิ เอาดิเออสวยอีกตัวหนึ่ง อยู่ไหนวะ มาดิโอ้โหไม่ตายครับทุกคน อุสนัยอย่างคมเลยบอกเลย โอเคไปครับ ผมต้องจริงจังใช้แบบ ability skill หรือว่าพวกแบบ อะไรแบบเนี้ยเออผมต้องใช้นิดนึงเนี่ยเพราะว่า มันค่อนข้างตึงมากนะทุกคนผมบอกไว้เลย ตึงจัดจัดมีแต่คนเคร่งอ่ะอยากจะขึ้น rank กันอะไรประมาณเนี้ยชิงที่หนึ่งของ double one rank อ่ะแต่จริงๆแล้วผมแบบน่าจะวันเดียวนี่แหละที่ผมเคร่ง ถ้าเล่นทุกวันผมน่าจะไม่มีเวลาทำคลิปให้ทุกคนดูแล้วแหละ ถ้าเป็นสตรีมเมอร์ว่าไปอย่างนะ มาดิ ตอนนี้จุด B ของเราก็ได้แล้วนะโอ้โหเยอะจัด โอ้เยอะจัดจัด เยอะจัดจัดครับพี่น้อง โอ้โหลองซุ่มไปดู คือปืนกระบอกนี้นะครับไม่มี magazine เพิ่ม damage นะครับทุกคนแต่ว่า damage ของมันเนี่ย ค่อนข้างรุนแรงอยู่ในระยะกลางเนี่ยรุนแรงมากนะครับแต่ว่าถ้าไม่ได้แต่งแบบผมเนี่ยยิงในระยะไกลค่อนข้างที่จะลำบากนะเพราะว่าเรื่อง damage ของมันลดทอนไปเยอะเหมือนกันนะครับของปืนนี้นะต้องแต่งแบบเพิ่มระยะ damage รวมถึงแบบแรงดีดแนวอ่าแนวราบอ่ะแนวนอนอ่ะ คือปืนนี้มันสายข้างๆนะครับสายเด้งสูงเนี่ยไม่ค่อยเด้งเยอะนะครับโอเค รอบแรกผมอธิบายให้ทุกคนมาเยอะแล้วนะเอาเอ้ยโอเคเมื่อกี้หลุดครับมารอบสองคือผมจะแบบจริงจังแล้วทุกคนผมอธิบายไปรอบแรกหมดแล้วนะ คาดว่าจะหมดแล้ว <laughs> โอเคไปจริงจังกันเลยดีกว่าครับ ยิ่งดึกยิ่งมันยิ่งดึกยิ่งตึงไงน้องอย่ามาเห่าเฮ้ยเปล่า อย่ามาเห่าอีกตัวนึงอย่ามาเห่าเก็บไปสามฮะจังหวะนี้ แล้วเสียงมันโคตรสะใจเลยทุกคนขอเหยียบหน่อยเดี๋ยวเพื่อนช่วยหน่อยช่วยหน่อย โอเคได้ครับ โวยวายดังก็ไม่ได้ฮะเดี๋ยวพ่อแม่ตื่น <laughs> มาดิ มาเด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  โอ้ตอนนี้คือเสี่ยงครับเพราะว่าเพื่อนเรายังไม่ดันถึงบ้านแต่เรามาคนเดียวเอ้ย ไม่ได้ไม่ได้เข้าบ้านก่อน มีสนงสนายว่ะข้างบนว่ะ เอาเดเอาเดอะ เอ้ยตกเอาเดเอาเดเอ้ยหลังหลังเฮ้ยนอน มาเดจึ๊บ โอ้ยสไนมันคมจริงๆว่ะทุกคน เอาเรื่องอยู่นะ ขอปล่อยโดรนไปหน่อยละกันทั้งโดรนทั้งรถ ไป อย่าไปสนใจครับตอนนี้อยู่ rank Pro ไอ วี นะครับผมแต่ใกล้จะขึ้นแล้วนะถ้าชนะตอนนี้ก็น่าจะ Pro V แล้วนะครับโอ้โห เค สิบสี่ค่อนข้างนิ่งกว่านะครับ คือผมจะบอกอย่างนี้ดีกว่าถ้าเป็นพวก assault rifle ที่มีความรุนแรงสูงนะครับเวลาที่ยิงเนี่ยมันจะทำให้หน้าจอของเราตัวกระตุกอ่ะมันจะตัวกระตุก นะครับผมก็เลยแบบ ใครที่เล่นปืนเล็กเนี่ยค่อนข้างที่จะเสียเปรียบในระยะไกลเพราะว่าตัวกระตุกนี่แหละครับ แต่ตอนนี้เหมือนว่าจะมีแบบปืน คิว คิว ไนน์ อ่ะมาแรงเหมือนกันนะทุกคน โดนด้วย <laughs> โดนด้วยไปไงเอ้ยมาดิ มาดิ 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 เฮ้ย มาดิครับเป็นไงเสียงโคตรมัน เสียงโคตรมันทุกคนดู สุดจัด อุ้ยถ้าเราคิวเยอะๆเสียงมันจะมันแบบนี้นี่เองนะทุกคน โอเคโอ้ย อย่าโอ้โหเกิดบ้านมันว่ะโอ้โหสามสิบห้าคิวเอาสักสี่สิบไปตาดิ สี่สิบไปเนาะ เอาตอนไหนดีตอนนี้แล้วกันเอาโอเค พีเดเตอร์เก็บไป ส่วนตอนนี้ชนะแบบใสๆฮะโฟวีแน่นอนฮะ โอ้ยจุกจัด จุกจัดจัด มาดิ มาดิแอบวะแอบวะ แอบก็ตายแอบก็ตายบอกเลยความแรงมันไม่เข้าใครออกใครน้อง เอ้ย เอ้ย snipe ไม่ได้เอ้ย snipe หลังเอ้ยตรงนี้ก็มีเอานี้แล้วก่อนละกันโอเคหลบไปโอ้ยรอดด้วยรอดจาก snipe ได้ด้วย เฮ้ย เฮ้ย หูอื้อแล้วไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยเว้ยทุกคน เฮ้ย มาดิมาดิมาดิโอ้โหมันนอนว่ะใจไม่ห้าวว่ะ สามสิบแปดคิวโอ้ยเย็ดเค โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปลุยต่ออีกตาเลยด้วยกันนะครับเพราะว่าผมเริ่มง่วงแล้วไป let's go โอเครอบที่สองโอ้โหด่านใกล้ด้วยเป็นไง อันนี้เป็นด่านใกล้นะครับน่าจะเพิ่งมาลงแรงนี่แหละ และซึ่งเป็นโหมดในอ่า domination ด้วยนะครับก็ลองดูว่ามันจะตึงหรือเปล่านะครับ ตึงเลยนะไม่ใช่ตึงนะครับ ตึงเฉย ไปครับจุด A อยู่ใกล้แค่เอื้อมบอกเลยเอ้ย โอ้ โอ้อะไรอ่ะโอ้มาใกล้จัด มันขึ้นมาพร้อมกันเลยเว้ย โดน last shot ว่ะ มันจะมีคนอยู่แถวนี้ด้วย ตัวนี้นี่เองชอปเปอร์เมื่อกี้ ผมต้องหาจังหวะขึ้นไปให้ได้ผมไม่อยากจะเหยียบเลยว่ะ ยังไม่เหยียบแล้วกัน ข้างล่างมี มาดิครับ สวยแจ่ม โอ้อุ๊ยหลังว่ะมาดิมาดิ เอ้ยตัวนี้ฟรีฟรีเพื่อนสวย ผมว่าผมคิดว่าผมต้องไปเล่นข้างบนเว้ยทุกคน เดี๋ยวหาจังหวะก่อนนะครับ มันสูงเอ้ย โอ้โหเจอเฟเน็กแบบนี้ก็ไม่ไหวอ่ะใครก็ไม่ไหวอ่ะจริงๆโอ้ my god มันจะมีเสียงอยู่ข้างบนนะครับ คือด่านนี้มันแบบ โอ้เห็นปะคือด่านนี้มันข้อเสียตรงนี้ว่า มันหยุดได้ทุกมุมเลยเว้ย ผมคิดว่าผมต้องไปเล่นข้างบนครับแต่ว่ามันขึ้นไปไม่ได้ดิตอนนี้ หาจังหวะก่อน เฮ้ย มาดิตายคาอากาศอะบอกให้ โอ้มีเสียงอยู่ข้างบนเยอะมากอ้าว อ้าวโอ้ my god โอ้ยเสียงดังเสียงดังไป เสียงดังไป อยู่ข้างบนปะวะ อ่า ยู เอ วี ด้วย มาละ ตายคาอากาศรอบสอง <laughs> ของจริงเฮ้ย ยังนอนอีกเหรอนอนทำไม สเต็ปนอนมันล้าหลังไปแล้วหยอกนะใช้ได้อยู่เฮ้ย เอเดมสิบโคตรเอา ยังไงมันก็แรงอยู่วันยังค่ำตอนนี้ใครเล่นเฟนิกซ์มีน้ำตาไหลบอกเลย น้ำตาไหล ป่าไป เฮ้ย ที่ไหนวะอ๋อ มันอยู่ตรงแท้งว่ะมันเรียกว่าอะไรวะเนี่ย <laughs> เรียกไม่ค่อยถูก ไอ้อยู่ข้างบนนี้มาเดี๋ยวจะงัดกับพี่เหรอครับเอ้ยทำไมผมตายบ่อยวะเนี่ยตายเจ็ดค่าสิบเลยเหรอ เอ้ยตายเจ็ดนี่ไม่ดีแล้วตายเจ็ดเริ่มไม่ดีแล้ว ต้องหามุมแล้วผมต้องหามุมจริงจังเลยครับโคตรตึงเอ้ย ฟรีเอ้ยตัวหนึ่ง โอ้ยตัวนี้กระสุนหมดเฉยๆนะเกือบตายบนอากาศนะ ตายข้างล่างก็ได้ไปขึ้นไปเลยแล้วกันครับ มีคนอยู่ข้างบนด้วย เดี๋ยวขอรีกระสุนกันใจเย็นๆใจเย็นๆยังไงก็ตาย ใจเย็นๆยังไงก็ตายน้อง เสียงอยู่ข้างล่างเต็มหมดเลยวะ เอ่ออยู่ตรงนี้ มา เรียบร้อยอีกตัวหนึ่งโอ้ my god เยอะจัด เออ เอาว่ะ เอาว่ะขึ้นมาเปล่ามา มาเปล่ามาโอ้หายแซบ อยู่ไหนเอ่ยเอ โอ้เอผมต้องลงแล้วว่ะผมอยู่ข้างบนไม่ได้ อ๋อโอ้โหคนละตัวกับเมื่อกี้ โอเคเริ่มมาครับเริ่มกลับมา ได้อยู่ ข้างบน อ๋อมันกำลังไต่ขึ้นครับแต่ว่า เราจะสู้ได้เหรอเนี่ย โอ้มันไม่มาเลยว่ะทุกคน ไม่ถึงบอกเลยว่าใจไม่ถึงเอ้ย เอาไป Hunter kill อะไรอะไรเนียนอะไรเหรอครับน้องสาว ยู เอ วี ว่ะคัดแนนฟรีบอกเลย มา ตรงนี้น่าจะมีนะครับ อยู่หลังคอนเทนเนอร์มา สายฟรี สายยิงฟรี อุ้ย อุ้ยอุ้ยยากยากยากมุมนี้ยากฮะเราเห็นแต่หัวเฮ้ยข้างล่างว่ะ ไหนวะ อ๋อนี่ โอ้ไม่ทันลงมาทำไมวะน่ะ เฮ้ย โอ้โห เล่นกับพ่อไม่ได้หลบก่อน เฮ้ย ไม่ลงไปด้วยหรอกครับไอ้น้อง จุด B จุด B อยู่ไหนวะ จุด B อีกฝั่งหนึ่ง จุด B จุด B โอ้ เจอพ่อ เออ เรียบร้อย แต้มก็ใกล้จะ เจ็ดสิบห้าแล้วครับผม โอเค โอ้ยยี่สิบเอ็ดคิวครับ ตายเก้ายังไม่ถึงสิบ ได้อยู่ขอตายสักสิบ สิบสองละกัน สิบสองจะได้ปะวะ ตายสิบสองโอเค ผมต้องหาจังหวะขึ้นข้างบนนะครับ แล้วก็ต้องหาจังหวะแบบใช้พวกปืนระเบิดด้วยนะ อืม ข้างบนน่าจะมาเยอะครับรอบนี้ ระเบิดเลยกัน ไป เออไล่กลับบ้าน เอ้ย เฮ้ย เดี๋ยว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  มันหยอดมายังไงวะนะ อ๋อ มันขึ้นอยู่ข้างบน นั่นไง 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 อะไร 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 ข้างล่าง ข้างล่างห้าวเป๋ง ห้าวเป๋งเหรอ จุด C ว่ะเพื่อน ไม่เหยียบไม่เหยียบกันเลยเหรอ สไลด์ผิดจังหวะว่ะ สไลด์ผิดจังหวะเฉย จุด A ได้ป่ะเพื่อน โอเค จุด A ได้แล้วครับ ไปให้หมด ตัวเดียวก็เอาครับ ไป ไป ปล่อยหมด โอเค ตอนนี้ ฝั่งนู้นยังไม่ได้จุด C เลยอะ โอเค ไปครับ แลบ ขึ้นไปข้างบนกันดีกว่าเอ้ย ของฟรีมีในโลก อย่าวัดกับพี่ระยะนี้น้องต้องคิดใหม่ทำการบ้านใหม่ let's go ตัวนี้ต้องเจอ จ้องเจอผม อ้าวกระชัยพิลิเตอร์ด้วยแอบ มาดิ มาดิ เฮ้ย ไม่หลบ ไม่หลีก ไม่จิก ไม่จาก พูดอะไรก็ไม่รู้ มาดิครับ ขึ้นมาทำไมแม่บ้านนาเลยน้องๆ จุดนี้ต้องมา จุดนี้ฟรีดิครับ โอ้ขอบคุณมาก รถบังคับใครเนี่ย ซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย ไป ระดับนี้แล้วไม่พูดถึงครับ ไม่พูดถึงอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่ะโอ้ยเกือบตาย หูอื้อไปดอกเป็นเออเป็นหนึ่งดอก ตอนนี้เราได้ทั้งเอ้ยเกือบจะสามจุดแล้วจุด C ยังไม่ได้วะอุ้ย snipe ป่าวะ มาดิ snipe แล้วไงอะครับ โหกระสุนผมจะหมดแล้วว่าเหลือยี่สิบห้านัดสุดท้ายครับ เอาดิยี่สิบห้านัดเอาจนหมดเลยมาหมดแม็กไปเลยนิวเคลียร์ไปเลยมา มานิวเคลียร์ไปเลยโอ้ไม่ได้ครับสามสิบเจ็ด kill โอ้ยจะเยอะกว่าตามเมื่อกี้อีกเอาสักสี่สิบห้าไปถึงปะวะสี่สิบสี่สิบห้าไป โอเค ไปไป re-rank ใหม่แล้วมันเดือดแน่นอนนะครับ อ๋อโอ้โห snipe โคตรคมเลยว่ะ ยิงหัวผมเลยนะเมื่อกี้ เอาไปโอ้ยเอาว่ะว่ะว่ะ มีกันระเบิดด้วยมี trophy ด้วยนี่แหละครับคือประโยชน์ของ trophy เนี่ยครับสำหรับใครไม่เคยใช้นะ ตอนนี้กำลังหลอนครับว่าจะไปไหนดี เออ เฮ้ย ไม่ทันไม่ทันสักตัว reload กระสุนหน่อยละกันคือข้อเสียของมันก็คือ กระสุนของมันค่อนข้างลั่นเร็วนี่ครับแล้วก็กระสุนของมันไม่ได้มากด้วยนะเวลาลากตัวต่อไปเนี่ยหรือว่าหลบหลีกเอ้ย มาดิมาดิมาดิ อ่ะ <laughs> What the fuck เกิดอะไรขึ้นโอ้เพื่อนนายก็ยิงเราเราก็ยิงนายโอ้ โอ้ทุกคนโอ้โคตรฮาเลยเมื่อกี้ เกิดอะไรขึ้น โอเค เฮ้ยเหลือตัวเดียวผมจะได้สี่สิบคิวแล้วเนี่ย ขออีกตัวเดียวโอ้ไม่ทันแล้ว โอ้เมื่อกี้ไปยิงเพื่อนตัวเอง เกือบไปแล้ว โอเคครับผมก็ MK2 ก็ประมาณนี้นะครับเอาเป็นว่าผมลงรอบสองแล้วกันวันนี้ผมก็ ถ่ายคลิปถ่ายคลิปวันที่ยี่สิบสามปิดคลิปวันที่ยี่สิบสองเป็นไงล่ะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี หน้านะครับใครอยากให้ผมเนี่ยมาเล่นปืนอะไรอีกนะครับก็คอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี หน้าเด้อบ๊ายบายไอเบสวันที่ยี่สิบสามกูปิดคลิปให้ด้วยนะ